สวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยนะครับแอดมินโจจากเพจ STP สวนแตงพาณิชย์นะครับสวนแตงพาณิชย์เราอยู่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับมาง่ายสะดวกนะติดถนนใหญ่แต่ถ้าท่านใดไม่สะดวกมาทางร้านมีบริการจะส่งให้ได้ทั่วประเทศนะครับรวมไปถึงเรามีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะครับวันนี้ทางร้านมีอะไรมานำเสนออีกแล้วนั้นนะครับ <laughs> ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับมันอยู่หน้าเรากันแล้วนะครับนั่นคือเครื่องพ่นยาแบตเตอรี่นะครับแบบลิเธียมนะครับอ่าทางร้านเคยทำไปอยู่ตัวหนึ่งนะครับอ่าตัวนั้นจะเป็นทรงแบบนี้นะแล้วก็ได้รับการตอบรับที่ดีมากๆเนื่องจากหลายๆท่านนะครับลูกค้าหลายๆท่านชอบทรงแบบนั้นนะครับชอบทรงถังแบบเป็นสี่เหลี่ยมนะครับตัวนี้เราได้สินค้าใหม่นะครับเข้ามานำเสนอนะครับอยากจะมานำเสนอลูกค้านะนั่นก็คือเจ้าตัวนี้นะครับด้านหน้าผมนี่เลย MAXMA นะครับตัว เอ็ม เอ็กซ์ บี แอล ไอ สองศูนย์ แอล ขีด สอง พี โอ้โห ชื่อยาวจัง ชื่อยาวจังเอาเป็นว่าเราเรียกมันว่าพ่นยาแบตลิเธียมยี่สิบลิตร MAXMA ปั๊มคู่แล้วกันอ่าเอางี้นะ ตัวนี้ข้อพิเศษของเขาเลยนะครับอย่างที่ผมแจ้งไปนะนั่นคือปั๊มคู่ เป็นถังพ่นยาทรงนี้นะครับทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้ยี่สิบลิตรแบตเตอรี่ลิเธียมแต่เป็นปั๊มคู่นะครับซึ่งในท้องตลาดส่วนใหญ่เรามักจะเจอว่ามันเป็นปั๊มเดี่ยวใช่ไหมถ้าเป็นทรงนี้นะตัวนี้เขาใช้ปั๊มคู่เลยนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าท่านใดที่ต้องการกำลังสูงๆมากๆเนี่ยตัวนี้อาจจะตอบโจทย์ไม่มากก็น้อยไม่มากก็น้อยนะครับอ่ะเรามาดูสเปคคร่าวๆของเขากันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะเริ่มจากตัวถังเขาก่อนนะครับเขาใช้เป็นพลาสติก พี พี อย่างดีแข็งแรงทนทานนะครับเขาเลือกใช้งานมาเป็นแบบนี้ซึ่ง พี พี เนี่ยมันเป็นพลาสติกเม็ดพลาสติกใหม่นะครับเพราะฉะนั้นความเหนียวความทนก็ใช้งานได้ระดับหนึ่งเลยนะผมว่ามั่นใจได้ในความแข็งแรงนะครับตัวปั๊มเป็นปั๊มคู่แบบที่ผมบอกไปแล้วนะมอเตอร์ปั๊มคู่นะครับปั๊มคู่ของเขาเนี่ยเขากำหนดมาว่าทำงานได้ แปดจุดห้า บาร์ด้วยกันนะครับซึ่งถือว่า ผมว่ามันมากและเพียงพอกับการใช้งานในในรูปแบบของงานเกษตรทั่วๆไปนะครับที่ไม่ใช่แบบคอมงานต้องฉีดสูงๆต้นมะพร้าวต้นมะม่วงอะไรแบบเนี้ยแบบนั้นอาจจะยังไม่เข้าพ่วงนะยังไม่เข้าข่ายในการใช้งานนะครับอ่าต่อมาสเปคของเขาความจุอย่างที่ผมบอกไปแล้วคือยี่สิบลิตรนะยี่สิบลิตรนะครับอ่าตัวนี้เก้าการพ่นยาเนี่ยมันจะได้อยู่เก้าลิตรต่อนาทีด้วยกันนะครับก็ถือว่าทำงานได้สบายๆในการใช้งานนะครับอ่าเรามาดูแบตเตอรี่ที่เขาบอกว่าเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมกันบ้างนะครับแบตเตอรี่ลิเธียมของเขาตัวนี้เขาให้มาสิบสองโวลต์ หกแอมป์ด้วยกันโอเคตัวหกแอมป์ตัวนี้เราอาจจะมองดูน้อยไปสักนิดนึงในท้องตลาดนะครับแต่ว่าของเขาเนี่ยเขาบอกว่ามันเพียงพอการใช้งานต่อหนึ่งครั้งแน่นอนนะครับรวมไปถึงมันได้ในเรื่องของความทนทานนะครับการประหยัดพลังงานนะครับ มันอาจจะแสดงให้เห็นในจุดจุดหนึ่งว่าเครื่องเขาที่เขาทำมาเนี่ยมันไม่ได้กินไฟอะไรมากมายเท่าไหร่นะครับใช้แบตเตอรี่ประมาณเท่านี้ก็เพียงพอการใช้งานสิ่งที่แลกมาอย่างแรกเลยคือน้ำหนักที่เบานะครับภาพรวมทั้งหมดของเขาตัวนี้เลยนะเขาเขาเขากำหนดไว้อยู่ที่ สามจุดเก้า กิโลด้วยกันเท่านั้นเองเท่านั้นเองนะครับอ่ะมาดูด้านหลังของเขานะเห็นไหมเป็นแผงแบบนี้ง่ายๆสบายๆนะครับแล้วก็การถอดตัวแบตเตอรี่ง่ายมากๆเป็นชุดที่ถ่ายแยกด้านนอกแบบนี้อยู่แล้วนะเห็นไหมดึงออกมาอย่างนี้นี่มันก็จะดันออกมาอย่างนี้เลยโอ้โหเนี่ย มันเบาแบบ สุดๆเบาจนบางครั้งอะผมนึกว่ามันเป็นของปลอมด้วยซ้ำนะ เนี่ยเอ้ยมันของเด็กเล่นหรือเปล่าคือมันเบามากๆอันเนี้ยดูนะ เบามากๆนะครับก็ผมว่ามันช่วยได้เยอะนะครับในการในหน้างานในการใช้งานนะครับก็เหมาะเหมาะมากๆนะสำหรับคนที่ต้องการของเบาๆนะนี่แล้วก็ใส่ก็ง่ายๆนะครับใส่เข้าไปดันปั๊บนะครับเห็นไหมมันจะมีตัวเหมือนตัวเป็นตัวตัวไกด้านในนะเราก็กดไว้ใช่ไหมแล้วก็ฝาล็อกตรงนี้เสียบเข้าไปปุ๊บตามล็อกของเขาปิด ให้แน่น ปุ๊บปุ๊บ แค่นี้ เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะ เป็นไงฮะอ่ามาชมใกล้ๆนะครับสำหรับด้ามพ่นยาตัวนี้นะครับเขาแถมเป็นด้ามทองเหลืองยืดได้หดได้นะครับนี่นะตัวนี้นะซึ่งเป็นหัวทองเหลืองด้านปลายงอให้เฮ้ยเนี่ยมีลูกค้าหลายท่านต้องการตัวนี้นะครับเขาต้องการตัวนี้กันก็ผมถือว่าแถมมาให้ อย่างดีแถมมาอย่างให้อย่างดีนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะตัวส่วนตัวสายมานะครับสายมาเรียบร้อยดีมือบีบอย่างดีเป็นปกติของเขาอยู่แล้วในงานของพ่นยาแบตเตอรี่นะแต่ว่าตอนสายเนี่ยพวกนี้เวลาตอนไปเนี่ยมันจะไม่ได้ต่อสายไปนะครับเนื่องจากบรรจุภัณฑ์ของเขาไม่ได้ไม่ได้ทำมาใหญ่มากสำหรับที่ใส่สายแบบพวกนี้ได้นะครับมันจะต้องใส่ไปในถังนะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าอาจจะต้องไปต่อเองตรงนี้แต่ไม่ได้ยากอะไรนะครับเพราะฝั่งนี้เป็นเกลียวฝั่งนึงเป็นเกลียวเหมือนกันเท่ากันทั้งคู่นะครับอ่ะมาดูในส่วนของอุปกรณ์แถมต่างๆนะครับหัว นอกจากหัวทองเหลืองที่ให้ไปแล้วนะครับก็ยังมีหัวพลาสติกหัวแบบนี้ พี วี ซี แบบพวกนี้แถมให้ไปด้วยซึ่งตัวเนี้ยเนี่ยมีคนนิยมใช้กันอีก เยอะนะเยอะนะเขาบอกว่ามันฟุ้งและเป็นละอองดีถ้าจะใช้ให้เป็นละอองนะครับก็เป็นตัวนี้เป็นพลาสติกอย่างดีนะครับพลาสติกอย่างดีอ่ะต่อไปนี่ลูกยาง ที่มีแถมไปให้ทั้งหมดนะครับนี่ก็มีลูกยางไปให้อีกนะลูกยางพวกนี้ใช้ทำอะไรสำหรับข้อต่อตรงไหนที่มีรั่วซึมนะครับก็ใช้ลูกยางตรงเนี้ยอัดเข้าไปช่วยมันนะครับโอเค ต่อมาคือที่ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ที่ชาร์จแบตเตอรี่ตัวนี้เขาให้มาเป็น หนึ่งจุดสอง แอมป์นะครับอ่าสิบสองโวลต์ ดี ซี นะครับตัวเนี้ยหัวของเขาเนี่ยมันจะเป็นหัวแนวนอนแบบนี้ นะครับในแต่ละแบบเนี่ยอาจจะต้องลองดูนะเพราะว่าตัวนี้บางรุ่นบางคนเอาตัวที่เป็นแนวตรงมาใช้ชาร์จไม่ได้นะครับต้องใช้เป็นหัวแนวนอนแบบนี้เพราะตัวนี้มันจะเป็นแบบนั้นนะครับเขาให้มาคู่ตัวเขาก็อันนี้เป็นข้อสังเกตเล็กๆน้อยๆนะครับเป็นความรู้เก็บความรู้เพิ่มเติมเนาะสำหรับการเลือกซื้ออะแดปเตอร์การชาร์จแบตคือลูกค้าต้องเช็คของลูกค้าด้วยนะอ่าต่อไปสายสะพายก็ให้มาเป็นฟองน้ำนะครับ เกจใช้งานได้ครับใช้งานได้ธรรมดาทั่วไปแต่ก็ให้มาเป็นลายแบบนี้สวยดีสวยดีนะครับ แล้วก็คู่มือที่พวกเราอ่านกันเป็นประจำนะครับรวมไปถึงใบรับประกันสินค้าของเขานะครับตัวนี้รับประกันสินค้าตามเงื่อนไขของเขาหนึ่งปี หนึ่งปีแต่ขอย้ำว่าตามเงื่อนไขในการรับประกันสินค้าของเขาเท่านั้นนะครับซึ่งมีอะไรบ้างเดี๋ยวเอาไว้ผมจะชี้แจงไว้ในอยู่ในช่องของรายละเอียดนะอ่าตามนี้นะตามนี้ทั้งนั้นนะครับโอเค เรียบร้อยแล้วสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ MAXMA ตัว ยี่สิบ ลิตรปั๊มคู่แบตลิเธียมน้ำหนักเบาสุดๆผมบอกเลยเนี่ย เบามากๆเบามากๆนะครับแต่อย่าลืมว่าเบาขนาดนี้พอเราใส่น้ำน้ำหนักมันก็มีมาพอสมควรนะเพราะฉะนั้นเอ่อมันอาจจะไม่ได้เบาที่สุดเท่าที่มันทำได้แต่ตัวมันเนี่ยมันอำนวยความสะดวกให้เราแล้วระดับใหญ่ๆนะครับก็ถือว่าเยี่ยมยอดมากๆเดี๋ยวต่อไปเราไปลองน้ำกันนะครับว่าตัวปั๊มคู่ของเขาตัวปั๊มเดี่ยวของเขาการเป็นฝอยความพุ่งเป็นอย่างไรทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับป่ะเดี๋ยวไปลองกันนะมาลองน้ำกันนะครับเนื่องจากตัวนี้เป็นปั๊มแบบปั๊มคู่เพราะฉะนั้นตัวสวิตช์ของเปิดน้ำเขาเนี่ยมันจะมีสองตัวด้วยกันนะครับเห็นไหมตัวซ้ายตัวขวานะครับส่วนการทำงานของเขาเนี่ยเขาเลือกที่จะให้ใช้ตัวแดงในการใช้การปั๊มเดี่ยวนะครับเราไม่สามารถเปิดตัวเขียวและทำงานได้นะครับอ่าเพราะฉะนั้นเราจะต้องเปิดตัวแดงในการทำงานปั๊มเดี่ยวนะครับอ่ะมาลองกันนี่ โอ้โห อ่ะเดี๋ยวผมปรับให้เป็นละอองให้ดูนะ บางครั้งเนี่ยเวลาเราใช้งานเนี่ย เราต้องดูหน้าเราหน้างานเราใช้งานประเภทไหนนะครับ ใช้งานเป็นฝอยใช้งานเป็นพุ่งนะครับโดยส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้มั้ง อย่างนี้นะครับ ผมถือว่าแรงอยู่นะอ่ะเราลองดูนะว่านี่คือปั๊มเดี่ยวของเขาเขาทำงานได้ประมาณนี้นะครับพุ่งไปเนี่ยก็น่าจะสักประมาณสัก สองเมตรกว่าๆเกือบสามเมตรนะครับน่าจะได้นะอ่ะโอเคเดี๋ยวผมลองเปิดปั๊มคู่นะแล้วลองดูความเปลี่ยนแปลงของเขานะครับ นี่ ปั๊มคู่เช่นกันครับมันเพิ่มความแรงระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าสำหรับส่วนตัวผมผมมองว่าปั๊มคู่เนี่ยมันเป็นการเพิ่มปริมาณน้ำนะครับให้น้ำเนี่ยมันหนาแน่นมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะ ต้องการให้ ปั๊มเนี่ยมันทำงานหนาๆน้ำเยอะๆอาจจะต้องใช้ปั๊มคู่นะครับแต่ปั๊มเดี่ยวก็สามารถใช้งานได้นี่อ่ะยืดไปนะครับลองดูนะถ้ายืดแล้วหน้างานจะเป็นประมาณไหนอ่ะ นี่คือปั๊มคู่ เห็นไหมครับ เนี่ยมันขึ้นมันขึ้นระยะสักสองเมตรสามเมตรเนี่ยผมว่ามันพอมันพอทำงานได้นะแต่ว่าจริงๆแล้วด้วยลักษณะของปั๊มแบตเตอรี่นะครับเขาออกแบบมาเพื่อให้ทำงานแนวระนาบเนี่ยมันจะทำงานได้ดีกว่านะครับนี่ แบบนี้ อ่าเช่นกันนะครับถ้าเราปิดสวิตช์ทั้งสองตัว นะครับ แล้วใช้ volume ตัวนี้ก็เป็นการควบคุมแบบมือ volume นะครับ volume คือยังไง volume คือเราเปิดแล้วเราสามารถเพิ่มความแรงได้ เห็นไหมฮะเบาแรง ได้ เลือกควบคุมความแรงของปั๊มได้นะครับเช่นกันนะครับตัวนี้ ไม่บีบหยุดทำงาน บีบทำงาน ไม่บีบหยุดทำงานนะครับปล่อยคือหยุดทำงานนะอ่ะ มันเป็นเหมือนกันทั้งสองระบบนะครับผมผมเชื่อว่าหลายๆคนคงทราบดีอยู่แล้วนะอ่ะนี่คือนี่คือ auto คือแบบนี้นะบีบ ทำงาน ปล่อยหยุด อุ้ยมันล็อกมันล็อกโทษทีนี่บีบทำงานปล่อยหยุด บีบทำงานปล่อยหยุดนะครับเหมือนกันทั้งคู่นะ นี่เลยนี่เลยเดี๋ยวผมจะลองหัว ฝักบัวให้ชมกันอีกสักหัวหนึ่งนะครับเป็นหัวที่นิยมในบ้านเรานะครับตัวนี้ตอนนี้ลมมันย้อนมาทางนี้นะ ลมมันตีย้อนมาทางนี้นะครับ อ่าถ้าเป็นการพ่นยาเนี่ยก็ต้องดูแนวลมด้วยนะแนวลมแนวอะไรให้ดีนะครับอ่านี่ของผมพ่นน้ำเปล่านะ โอเคเดี๋ยวผมลองหัวฝักบัวให้ชมกันนะ ไป มา เรามาดูกันที่เป็นหัวฝักบัวนะครับดูนะว่ามันทำงานได้ประมาณไหนนะครับ นี่ เนี่ยคือหัวที่นิยมใช้กันมากที่สุดแล้วของเครื่อง พ่นยาแบบแบตเตอรี่นะครับเนื่องจากการที่ทำให้น้ำเป็นละอองได้มากๆนะครับแล้วก็งานที่มันเป็นละเอียดดูสวยงามมากกว่าคือมันจริงๆพวกนี้มันอยู่ที่หน้างานของเราครับว่าเราถนัดงานแบบไหนถ้าเป็นงานทั่วๆไปตามพื้นเช่นเก็บหญ้าเก็บอะไรเงี้ยหัวแบบนี้มันก็จะตอบโจทย์กว่านะครับนี่ เห็นไหม สวยมากๆนะสวยมากๆอ่ะดูนี่ นี่อันนี้คือผมใช้งานแบบมอเตอร์เดี่ยวนะครับมอเตอร์เดี่ยวนะเดี๋ยวผมเปิดมอเตอร์คู่ให้ดู ไป เห็นไหม มันแรงขึ้นอีกระดับหนึ่งนะครับแต่ถามว่าความไกลเนี่ยมันไกลเพิ่มขึ้นมากไหมมันไม่ได้ไกลเพิ่มขึ้นมากขนาดนั้นนะครับแต่ความหนาของน้ำเนี่ยชัดเจนมันหนาขึ้นแน่นอนอ่าดูสังเกตที่ปลายน้ำนะผมปิดก่อนนะ เห็นไหม เห็นไหม ดูนะเปิดนะ เห็นไหมครับ ความหนาของน้ำมันเพิ่มขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เหมาะกับความต้องการที่ต้องการปริมาณยาปริมาณน้ำเยอะๆนะครับตัวนี้ปั๊มคู่ก็จะตอบโจทย์อีกระดับใหญ่ๆเลยนะครับนี่ นี่คือหนึ่งหัวอีกหนึ่งหัวที่นิยมใช้กันซึ่งตัวนี้ก็แถมไปให้นะครับมันจะไม่เหมือนกับหัวฝักบัวที่เป็นห้ารูนะตัวนี้ให้ไปหัวเจ็ดรู ซึ่งดีมากๆเป็นละเอียดดีมากๆนะครับ โอเค วู้ฮู้ ฟุ๊บ นี่ แนะนำคลิปสั้นๆนะครับเป็นเทคนิคสั้นๆในการใส่สายสะพายซึ่งมันเป็นปัญหาระดับชาติกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับมือใหม่ทุกๆท่านนะครับอ่ะมาชมกันนะครับสายสะพายที่ให้ไปมันจะเป็นประมาณนี้นะครับบางตัวใส่ไปบางตัวไม่ใส่ไปนะครับแต่ผมก็อยากจะแนะนำเมื่อเป็นความรู้นะครับเป็นเกร็ดความรู้ในการใช้งานเบื้องต้นทุกอย่างนะครับถ้าเราทราบเราสามารถทำได้นะครับง่ายๆนะฮะนี่นะครับด้านล่างของแบตเตอรี่ส่วนใหญ่มันมักจะเป็นตัวเกี่ยวแบบนี้นะครับซึ่งตัวเกี่ยวแบบนี้มันจะไม่มีที่ คล้องหรืออ่าเขาเรียกอะไรไม่มีที่รัดสายนะครับมันจะเป็นตัวเกี่ยวแบบนี้การใช้งานของมันคือเกี่ยวเข้าไปกึ๊บ นี่นี่คือตัวล่างนะครับง่ายสุดแล้วในสามโลกนะครับอ่า ไม่รู้ไม่เป็นไรครับไม่รู้ไม่เป็นไรหัดเรียนรู้กันได้นะครับอ่ะโอเคส่วนตัวด้านบนผมทำให้ดูนะครับแนะนำง่ายๆนะครับอ่ะมาลองกันก่อนเลยง่ายๆเห็นไหมสอดเข้าไปทั้งสองอันแบบนี้นะครับ ใส่ทบกลับมาแบบนี้นะครับ ลอยลงไปแบบนี้ นะครับ แล้วก็ขึ้นหนึ่งทบ แบบนี้นะครับ ดึง ให้มันตึงแน่นหนา แค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ด้านหนึ่งนะครับเช่นเดิมด้านล่าง นะครับแล้วก็ไปเกี่ยว กึ๊บเรียบร้อยเห็นไหมโอเคมาช้าๆอีกด้านอีกอีกข้างหนึ่งนะอ่ามาช้าๆดูนะครับ อีกสักรอบนะครับเช่นเคย ใส่เข้าไปนะครับเห็นไหม ทบกลับมาด้านบนนะครับ ลอยลงไปด้านล่าง แล้วก็ทบด้านบนอีกสักหนึ่งรอบ โอเคการใส่สะพายไม่มีถูกไม่ผิดนะแต่ผมขอใส่เป็นสไตล์ผมแบบนี้นะครับนี่อย่างนี้นะครับก็จะเป็นการล็อกเช่นกันนะครับด้านล่างของตัวนี้ก็จะไปเกี่ยวกับตรงนี้นะครับเกี่ยวไปเลยฮะเกี่ยวไปเลย ปึ๊บ แค่นี้ เป็นอันเรียบร้อยแล้วสำหรับการใส่สายสะพายปั๊มพ่นยาแบตเตอรี่นะครับก็ ง่ายๆแนะนำเป็นเทคนิคไว้นะครับครับผมคงได้เห็นประสิทธิภาพการลองน้ำของเจ้า MAXMA ตัวนี้ไปแล้วนะครับสำหรับการทำงานแบบปั๊มคู่นะครับผมขอสรุปเลยนะถ้าใช้งานปั๊มเดียวทั่วไปสบายๆครับ หกถึง หกจุดห้า บาร์เนี่ยคือทำได้นะครับปั๊มคู่เนี่ยผมเดาว่านะผมเดานะขอขอใช้คำว่าเดานะครับมันเป็น แปดจุดห้า บาร์ในการใช้ปั๊มคู่นะครับที่เขากำหนดว่า แปดจุดห้า บาร์เนี่ยคือปั๊มคู่นะใช้งานปั๊มคู่ซึ่งซึ่งการใช้งานปั๊มคู่เนี่ยเห็นได้ชัดนะครับที่ผมลองไปนะครับน้ำไม่ได้พุ่งไกลกว่าเดิมมากขึ้นนะครับเช่นปกติสมมติว่าเราพ่นอยู่ประมาณสักสองเมตรสองเมตรครึ่งเงี้ยมันไม่ได้เพิ่มไปเป็นสามเมตรนะครับแต่ว่ามันเพิ่มปริมาณน้ำต่างหากนะครับความให้ความหนาแน่นของน้ำมันมากขึ้นโอเคมันอาจจะดูไกลกว่าเล็กน้อยนะครับเนื่องจากน้ำมันเยอะกว่านะแต่ว่า ระยะทางมันไม่ได้เป็นแบบคาดหวัง เช่นลูกค้าต้องการแบบสมมติเราใช้สามเมตรใช่ไหมแล้วลูกค้าต้องการไปเป็นเพิ่มไปเป็นสี่เมตรห้าเมตรแบบเนี้ยปั๊มคู่ไม่ได้ตอบโจทย์ตรงนั้นนะครับไม่ได้ตอบโจทย์ตรงนั้นนะครับแต่ถือว่าอยู่ในเรทที่ใช้งานได้แน่นอนสบายๆนะครับรวมไปถึงเฉียงขึ้นไปสักประมาณเมตรครึ่งสองเมตรเนี่ยผมก็ว่ายังพอทำงานได้นะยังพอทำงานได้ครับแต่หัวงอที่เขาให้มาแบบนี้เนี่ยมันเหมาะอย่างยิ่งสำหรับ การทำงานแบบระนาบนะครับแนวระนาบรวมไปถึงตัวที่พ่นลงดินแบบนี้โหมันทำงานดีมากๆซึ่งหัวงอแบบนี้ ลูกค้าหลายๆท่านสอบถามกันเข้ามาเยอะนะครับแล้วก็หัวต่างๆที่ให้ไปเนี่ยตรงนี้ต้องลองไปเล่นน้ำดูว่าหน้างานของเราเหมาะกับหัวแบบไหนการใช้งานของหัวแต่ละแบบไม่เหมือนกันนะครับโอเคโดยภาพรวมของเจ้าตัวนี้มันเยี่ยมยอดมากๆนะครับได้แบตลิเธียม ได้ปั๊มคู่ ได้ก้านทองเหลืองโอ้โหสุดๆนะครับในเรทราคาที่ไม่ข้าม สองพัน บาทแป้งๆนะครับถ้ามีงบ สองพัน เนี่ยงบ สองพัน ตัวนี้มีทอนนะอ่ามีทอนส่วนในเรื่องของราคาเต็มๆผมขออนุญาตใส่ไว้อยู่ในชื่อของคลิปนะครับเช่นเคยนะเนื่องจากด้วยเหตุผลหลายๆประการนะครับในการเปลี่ยนแปลงราคาช่วงราคานู่นนี่นั่นนะครับก็ขออนุญาตใส่ไว้ในชื่อของคลิปนะครับรวมไปถึงรายละเอียดทุกอย่างของตัวเครื่องเราจะใส่อยู่ในช่องของรายละเอียดสินค้านะครับเข้าไปดูเข้าไปอ่านได้นะครับช่องทางการติดต่อมีให้ทั้งหมดทั้งเบอร์ไลน์ทุกอย่างมีให้หมดรวมไปถึงเบอร์ติดต่อถ้าขึ้นทางอยู่ด้านล่างนี้ผมก็จะใส่ไว้ให้นะครับก็สอบถามติดต่อกันเข้ามาได้ทุกช่องทางเช่นกันนะครับโอเควันนี้แอมโจคงต้องฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับเป็นคลิปแนะนำสินค้าสั้นๆสำหรับลูกค้าที่สอบถามกันเข้ามาสำหรับเครื่องพ่นยาแบตที่แบตเตอรี่ที่แบบมันเป็นทรงเนี้ยแล้วมันเป็นลิเธียมน้ำหนักเบาเนี่ยอยากได้ทรงประมาณอย่างเงี้ยทรงเหลี่ยมๆอย่างเงี้ยอ่ะนี่วันนี้มีมาให้ชมกันแล้วนะครับโอเคท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลยสั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยนะครับ โอเคครับวันนี้แอมโจต้องลาไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ